สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวถึงการวิธีทำนะครับ มายองเนสนะครับ
สำหรับผู้ที่อยากจะผอมนะฮะ
หุ่นดี เรามีมายองเนสมาแนะนำนะครับสำหรับเอาไว้กินกับสลัดนะฮะใส่ได้
ใช่ ใช่เป็นน้ำมายองเนสทำเองวัสดุก็เอ่อ
ใช่ ครับเอง นี่อ่า
ส่วนประกอบก็ไม่เยอะฮะก็จะมีน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
นะครับผม น้ำมันพืชแนะนำแนะนำให้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะฮะเพราะว่าในมายองเนสเราก็จะใช้น้ำมันถั่วเหลืองในการทำกัน
เราอาจจะอ่า อ่าฮะ ใช่ครับแล้ว
อ่า
มีอะไรอีก
แล้วก็จะมี นี่ครับน้ำส้มสายชู ถ้าเกิดไม่ใช่น้ำส้มสายชูเนี่ยจะเป็นน้ำมะนาวก็ได้นะฮะ
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็น้ำตาลครับ
ต่อไปครับ น้ำตาล
นี่ ไม้ตีนะครับอ่าฮะ อันนี้ถ้วยตวงแล้วแต่จะถ้วยตวงตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะกะไม่ถูกถ้าคนกะถูกก็ไม่ต้องตวง น้ำมันมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันของ Imperial ผมลองทำมาแล้วก็ดูดีเหมือนกัน
อ่าฮะ
น้ำมัน Imperial ก็จะเป็นน้ำมัน อ่าน้ำมันปาล์มโอลีนผ่านกรรมวิธี ผสมกับน้ำมันคาโบนาร่าอ่าไม่ใช่คาโบนาร่าน้ำมันคาโนล่าคาโนล่าจะเป็นพืชชนิดหนึ่งนะฮะ เขาจะสกัดมา
อ่าฮะ ครับผมมา
โอเคครับ
เราได้ความรู้มากเลยนะครับกับส่วนผสมนะครับผม
ครับผม มายองเนสใช้ไข่แค่ฟองเดียวพอนะครับ
อือหื
แล้วก็
อ อ่ะผมตอนตอนทีแรกผมทราบมาว่ามายองเนสต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะครับก็แปลกใจมากคือทึ่งเลยนะครับว่าที่เรากินอยู่ทุกวัน
เป็นไข่ดิบ
ที่ชอบกินคือใช้ส่วนผสมมาจากไข่ดิบ
ใช่ครับผม
อดทึ่งมากผมแทบจะเพื่อนทำให้ผมไม่กล้ากิน
อ้าวกลัว
แต่เดี๋ยวเราลองดูว่าสีสันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะต่อไป
อันนี้คือน้ำส้มกันนะฮะเอายี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่อ่าน้ำมันเนี่ยจะมีความหนืดตัวต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมันของถ้าเป็นน้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวแล้วก็น้ำสลัดที่ออกมาเนี่ยมันจะข้นแบบว่าเป็น หนึบๆเลยอ่ะอ่าฮะอันนี้ผมใช้น้ำมันพืชถั่วเหลืองทั่วไปนะครับก็ถ้าเกิดตามสูตรหลักทั่วไปให้ที่หาตามในเน็ตนะฮะก็จะมีน้ำส้มสายชู
ครับ
อ่าหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับผมใส่เข้าไปเลย นะฮะ ใส่เข้าไปเลยหนึ่งส่วนสี่ถ้วยครับนี่ครับน่าโอเคนะครับ
สี่ถ้วยใช่ไหมครับ อ๋อ
ทุกคนอาจจะอึ้ง
มันมีถ้วยตวงมันอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับมีถ้วยตวงอยู่แล้ว แล้วก็น้ำตาลนี่ใส่ตามความชอบนะฮะว่าใครจะเอาหวานไม่หวานหรืออะไรยังไง
อยากทำมั่งอ่ะ
ครับผม เอาเลยครับ
ผมขอใส่ครับแต่ผมก็จะถือกล้องด้วย นะครับ ใส่ขนาดไหนครับ
สักสองช้อนสามช้อนครับผมผมขอหวานแล้วกัน
พอนี้ประมาณนี้พอไหมครับ
อ่าฮะหนึ่งแล้วครับ สองครับ สามครับ โอเคครับผม
ครับผม
ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงละกัน
อ่า อ่าครับ
นะฮะ
เราทวนกันก่อนเมื่อกี้นะครับ ไข่ไก่นะครับ
ครับ
น้ำส้มนะครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำตาลแล้วแต่เลยนะครับ ว่าจะชอบหวานมากหวานน้อย
ครับผม
สำหรับสาวๆที่ไดเอทอาจจะหวานน้อยๆหน่อย
ครับ
นะฮะ
และสิ่งที่ทำให้สาวๆทึ่งนี่ก็คือส่วนผสมตัวสุดท้ายครับ
ส่วนเราดูได้
นั่นคือน้ำมันพืชอย่าเพิ่งหาครับอย่าเพิ่งหา
นะครับ
นี่นะฮะ
นั่นก็คือ
เราจะเอาให้เห็นชัดๆกันเลยนะครับถ้วยตวงนี้นะครับผม ทุกคน
มันลดความอ้วนได้มาก
อาจจะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ มันไม่กัดมันไม่อะไรหรอกครับผมเอาทีนี้ก็หลังจากเทใส่แล้วก็ต้องมานั่งเป็นคุณป้านะฮะในการที่จะตีแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้โอ๊ย
เอา
อ่าฮะสามารถนะครับ เราก็อาจจะคนไปเรื่อยๆ
นี่นะหอคุณผู้ชม เป็นชายิกจากเข้าสิ นี่นะครับผม
ก็เอารีบ
ผมไม่ได้รับ